สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับวันนี้มีเพื่อนขอให้เล่น Sinestrea สาย cri เข้ามานะครับ ลองให้ผมลองให้ผมดูหน่อยนะครับผมวันนี้เราเอา spell ป่ามาก็จริงครับ แต่ว่ายังอยู่ในตำแหน่ง offlane เหมือนเดิมนะครับ คุณก็รู้ว่าผมชอบ offlane ขนาดไหน เป็นชีวิตจิตใจเพราะฉะนั้นแค่เปลี่ยน spell เดี๋ยวผมจะใส่เป็น cri ให้นะครับ มาในเรื่องของอัตรา critical ของเรานะครับ ผมใส่มาเป็น Awake Spirit Dragon Claw นะครับ แล้ว โอ้โหเป็นงาน ดู buff แดงให้เพื่อนเลยครับ เห็นผมเอา spell ป่ามา ดู buff แดงให้เพื่อนเลย ที่ผมกะไม่กด punish ใส่มังกรเล็กไง
มันกำลัง
กะจะไปต่อครับ เออเพื่อนถามว่า เอ้ยทำไมพี่ไม่ไปตั้งแต่แรกวันลืมนะครับ แต่ว่า ในเมื่อผมไม่ได้ buff แดง ผมขอตัวนี้ละกัน อุ้ยถึงด้วย เนี่ยเออเออเขาเห็นปะวะทำไมตัวผมมันเหมือน มันเหมือนจะหลุดออกมา ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยอันนี้ผมผมไม่เล่นซิ Sinestrea เยอะขนาดนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แต่น่าจะไม่เห็นว่ะ จริง แต่ตัวมันเหมือนหลุดออกมาจากพะวงนะครับ หายแล้วเอาคนละตัวด้วย เอาวะตัวใครตัวมันเด้ ตัวตัวใครตัวมันเด้เพื่อน ไอ้ที่จะตายไอ้ที่จะ เดินช้าที่ผ่ายเลยเว้ยซินเทีย วิ เหมือนยีลงยีน่าฟื้ฟ้าปะ โอ้ แทงอ๋อเรียบร้อยโอ้โหแม่งรอดหมดเลยเพื่อนกูตายหนึ่งตัว I'm sorry เฮ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่ ต้องบอกนะตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้เป็นเมนซินเทียนะเพื่อนๆเออก็ อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ และแล้วมันก็ถึงเวลาของการเวท buff แดง อีอี ได้สักทีสินะตัวที่สอง เรียบร้อยครับชิวชิว ซิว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 ในสังหวะนี้ ไปแล้วจ้า เฮ้ย เอาไอ้คิวมาเลยชิบหาย ไม่เป็นไรครับเราฟาร์มกันต่อเนื่องผมว่า ไม่รู้ว่าเท่าที่ที่ผมเล่นมานะต้นเกมมันยังไม่โหดเท่าไหร่นะ ใจนิ่งๆไว้ใจนิ่งๆไว้ อันเน่มีกด เอ คิว ด้วยโอ้เสียเสียฟรีนะเนี่ย Challenger เรายังนิ่งอยู่ครับ เราจะยังนิ่งอยู่แล้วมาแถวนี้ดีกว่าแล้วโอ้โห buff แดงจะเกิดครับในจังหวะนี้ ไป รู้ไปเอ๊ เดี๋ยวเรามาแล้วไงกูมาแล้วไง ไปกันต่อจ้า เฮ้ย เชี่ยเอากูไม่ได้เข้าพุ่มเลยนี่ชิบหายเอ้ย โอ้โหทุกอย่างไม่มาดีแล้วแต่ว่า แต่ว่าเอาไปก่อนละจ้า เนี่ยเออเออเออเนี่ยเออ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  ฉันขอแล้วนะ แต่วิ่งเร็วซะด้วยครับตอนที่เลือดเราโลนะเอออันนี้ก็เพิ่งจำได้นะ ว้ามาแล้วว่ะในที่สุดเพื่อนก็ลงให้ ในที่สุด ในที่สุดในที่สุดตาย ตายซะ มาสอง มาสองผมก็พยองเหมือนกัน มาดิหนึ่งสองเราไม่ไหวนะครับณตอนนี้นะ ช่วยเพื่อนก่อนเมื่อกี้เพื่อนช่วยเราครับ สวยเพื่อนแล้ว เกวง อืมสโลสโล เฮ้ยรอดไปได้นะมีโอฟ
มันกำลังระอุ
เหมือนโดนโฟกัสแปลกๆเมดก็ขึ้นมา อะไรก็ขึ้นมาครับเลนบน
ตัวคนเดียว
แต่ป้อมเราเกือบแตกนะครับ
ไร้ทางสู้
มาฟาร์มกันต่อเลยนะในนะจังหวะนี้ เดี๋ยวผมขอขึ้นเป็น Broken Spear ชิ้นแรกก่อนนะครับเพื่อนๆ
ปีศาจฆ่ากันเอง
อะไรอ่ะกดไม่ทัน หงุดหงิดว่ะ เอาเฮ้ย เอา ไหวเพื่อน ไหวเพื่อน ไหวอีก ไหวชิว โอ้โหอย่างชิวเลยตอนนี้ ปลาดักหน้า ปลาดักหน้า ตายซะครับตายซะครับนะ แม่งโฟกัสซะผมแบบแทบจะไม่ได้เล่นนะครับถ้าไม่มีซีเรียลในเกมนี้ผมคิดว่าผมก็น่าจะแบบ ตุยเย่ไปหลายรอบแล้ว
มันกำลังระอุ
ขอขึ้นโอ้โหโปเกสเปียก็ยังไม่ได้นะตอนนี้ยับจัดครับขาดอีกแปดร้อยยี่สิบบาท ใกล้จะได้แล้วนะครับผม อีกนิดนึง ป้อมแตกตัวนี้ผมก็ว่าน่าจะได้แล้วอ่าคลิปตรงนี้กันแล้วกัน คิดว่าผมยังตีป้อมไม่ได้หมีไม่เกิดละ
กันไหม
เฮ้ยยังไม่ได้เลยนี่ ต้องเวฟหนึ่งว่ะอู้มาแล้วครับ กูทนกับมานานแล้วกูได้โบเคนแล้วมาดิ มาดิมาดิคราวนี้ไม่งกด้วยไม่ไม่งกด้วยคราวนี้ใส่จริง ปกติผมจะกดไอ้พวกแบบ เหลื่อมๆล้ำๆแบบเกือบตายเดี๋ยวมันตายตลอดเลยครับเออ นิ่งไว้ จังหวะนี้เราจะแบบโคตรจะนิ่งนะครับใจคุณต้องแบบ แข็งเหมือนหินเนี่ย ยิ่งหินยิ่งดีเลย เนี่ย เนี่ย กูรอด มันงงอะดิหายไปไหนเด้นี่คือเทคนิคการเอาตัวรอดนะครับ
เชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
แต่อย่าให้เจอแบบโรมมิ่งออกของตามมานี่ก็ชิบหายนะเออในบางเกมนะครับ ไม่รู้ว่าช้างออกอะไรมาเกมนี้
ศาสตร์
ใช่ไหมเออฝั่งเขาเป็นช้างนะครับน่าจะออกเปิดตาเนี่ย มานะครับตอนนี้ผมจะเริ่มเป็นเคลฟเซนตินะครับผมเพราะช่วงแรกผมคิดว่าถ้าเอาคีมา ไม่ค่อยแรงว่ะเออเพราะมันแรงจริงไหมก็แรงแต่ผมคิดว่าโบเคนน่าจะดีกว่านะครับ
เหลือตัวคนเดียว
ไว้ตีป้อมตีพวก fighter ตีพวก assassin นี่ครับ มาเด
ไร้ทางสู้
ก็มาเดในจังหวะนี้ก็มาเดก็มาเดก็มาเด อืมชอบขึ้นมาข้างบนนะ กูโดนโฟกัส แล้วไปกลัวทำไมวะได้แค่ช้าง นึกว่าจะมาเยอะ แม่ดูใน minimap แล้วเพื่อนนายไม่อยู่แล้วก็แบบชิวอะ ถอยออกมาก่อนครับ เริ่มละเริ่มเห็นรางของสตีนมาครับ เอาละมันถึงเวลาของผมแล้วว่ะ มันถึงเวลาที่ผมจะมีงงมีเงินดูคลิปด้วย
สูญเสียเลือดไปอีกเท่าไหร่กันนะ
เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อนเลยขอตีเลือดแป๊บ เลือดแป๊บ มาละ มากันต่อเลยน้องบาวต้องเสีย flicker ครับ ตัดตัดตัดเอาแค่นี้พอ ไม่ได้บวกต่อนะผมแค่แบบตี buff แดงแล้วก็ให้ไล่ช้ามันกลับไปนะครับซีเรียลโดนไล่ ก็จะค่ะอุ๊ยลืม ในวงนอกวงไปโดนนอกวงครับเหมือนกับวงของมูลาดเราก็ยังโดน skill เนาะตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพื่อเอา item แล้วกันนะ stack ป่าก็ขอ tag เพื่อน tag เพื่อนไปนะครับยืนใกล้ๆแบบนี้เราก็จะได้อ่า stack ของป่าด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเล่นหรือว่ากลับมาเล่นก็เดี๋ยวนี้ tag แล้วมันก็จะได้นะถ้าเราเอา spell ฟาร์มมาด้วยนะครับ เอาว่ะจังหวะชุลมุนจังหวะชุลมุนชุลมุนตนเปตายแล้ว อือหือต้องตายก่อนมา
ทำอะไรไว้
แล้วลุยอย่างจัด ถือว่าสายคลีเนี่ย บางทีมันแรงในจังหวะที่คาดไม่ถึง มันจะมีจังหวะที่ผมตีคีราแล้วแบบดูดดูดเลือดส่วนคีราแล้วตีหนึ่งทีอ่ะคือคีตายเลยนะครับเห็นอยู่ในจังหวะหนึ่งเออแรงมาก ตอนนี้เริ่มบิว ต่อจากเคลฟเซนติครีใหญ่นะครับเริ่มบิวเป็นสลิสติงเอ้ยไม่ใช่สลิสติง อ่าอีฟิคลอนะครับด่าเอ่อไอ้กรงเล็บของเรา อยากซอยไวๆอ่ะมานะครับพูดถึงก็มาเลยตอนนี้เราก็โอ้โห เวทเขานะครับเพื่อเอา stack ป่าตอนนี้เอาให้ครบนะยี่สิบสี่นะครับ
มันกำลังระอุ
ดูดิไอ้นี่ชอบมาโป๊ผมเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมมันนะ เอาไหมเพื่อน ไม่เอาดีกว่า ก็ กลับไปฟ้าเหมือนเดิมนะตอนนี้ยังไม่มีไฟเกิดขึ้นนะครับ ชิ้นสุดท้ายดาบแดงไปเลยจ้าเอาแค่สองคลิกก็พอเนาะอืม
เหลือตัวคนเดียว
ถ้าผมคิดว่าดาบสายฟ้าเอาแบบเป็นคอนเทนต์น่าจะ
ไร้ทาง
มันก็แรงแหละแต่อาจจะแรงไม่สุดโอ้สองคลิกแบบนี้ก็พอแล้วนะครับ อืมแหยมเด้ เห็นซินตอนนี้แล้วแหยมเด้ต้นเกมแบบมาเด้ต้นเกมก็มากันให้เยอะว่ะ late game ก็ ขอละกัน เกมก็ขอหน่อยละกัน ถอยดีกว่าจ้าน้อง เหมือนเดิมครับตอนนี้ stack ป่ายนิดนึงเราก็จะได้ในเรื่องของสามสิบ stack แล้วนะครับ ทนกันอีกนิดนึงเราจะเริ่มแบบมหามหามหามาเทพอะ โอเคขออนุญาตไปฟาร์มต่อนะครับ เพิ่งฟาร์มได้ wave เดียว โอ้โห โอ้โห นิ่งไว้อ่ามาดิ สวยเพื่อน slow หน่อย slow หน่อยเออตามตามตามสุดตามสุดตามสุดมี ulti มี ulti แล้วคิวเก้าแบบนี้
อสูรผลิบาน
กูเกิดมาอีกรอบว่ะซัดซัดขี้ซัดขี้ขี้
ทำอะไรไว้
ขี้ ตายเซ โอ้โหจังหวะเกิดครับคอมโบเซเดียว คนกำลังจะเท่แบบสุดเสียขวัญเลยนะเว้ย มาดักเหมือนเดิมครับ นานยังไงก็ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าคีผมก็ไม่ได้ดันมานะครับ แล้วมาที่พุ่มนี้หนึ่งคน แล้วมาที่พุ่มนี้อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนแล้วอติ แม่งเอ้ย มาที่สิบห้านาทีนะตรงนี้นะครับก็ยังไม่มีใครเปิดก็อตสเลตู่กันเลย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ก่อนคุยกันก่อนเพื่อน เวทโอ้เวทจริงเวทอะไรขนาดนี้เลยเหรอเพิ่งเคยโดนนะเนี่ย เพิ่งเคยเล่น Sinestrea แล้วเคยโดนแบบนี้นะครับมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ไปกันเถอะ
อ่าชิบหายละ อ่างั้นรอโซนแถว เฮ้ยเอ้า ไม่สะบัดซ้ายแล้วมึงสะบัดขวาทำไมเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยลงไปเลยเพราะว่าทีมเขาฆ่าได้เลยครับแล้วก็เอา God Slayer ไปตามธรรมเนียมเลยนะครับ ผมขอดันกันแต่ผมชอบ Sinestrea อย่างหนึ่งนะตอนนี้
เคยมีครอบครัว
คือถ้าเอามาเลน offlane ใช่ไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ หมาม่วงเนี่ยเราแทบจะไม่เสียเลือดเลยนะเอออันนี้ผมชอบมากถ้าเล่นตัวอื่นน่ะต้องใช้เคลียร์ creep หรือว่าอะไรเงี้ย มันตีแรงมากนะหมาม่วง แล้วใครแบบเล่นเลนกลางอะไรเงี้ยโอ้โหถ้าเคลียร์หมาม่วงนี่เลือดลดเลยนะถ้ามันโดนตีอะไรอย่างงี้นะครับ
เชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้ว
เอาละหนึ่งหมัดมานานแล้วเอ้ย
เลือดของคุณ จงเป็นของฉัน
เชี่ยตายว่ากดไปแล้วดิ อ้าว เฮ้ย เรามี damage จากระเบิด ulti ด้วยเหรอเออนี่ก็เพิ่งรู้นะครับ แล้วเรามาดูเพื่อนที่บวกกันในจังหวะนี้ดีกว่าผมดึงให้ทั้งสาม แม่งมันดึงมายังไงวะนึกว่าดึงไปตรงนั้นหมดเลยอยู่กับผมแม่งสามตัวเลย
ของคุณ
ผมขอหา
มันกำลัง
โจทย์กูเจอโจทย์ตายซะน้อง เฮ้ยพวกมึงโฟกัสกูปะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน item กันละกันนะผมคิดว่าผมไม่น่าไหวแล้วว่ะถ้าผมโดนโฟกัสแบบนี้ตายแบบ ยังไม่ทันได้ fight ตายไม่ทันได้ fight ตายครับตอนนี้ ผมอ่ะอ่าในเรื่องของ ulti เราเจ็ดใช่ไหม ตอนนี้ผมใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งถ้าจะใช้ครั้งก็สิบสี่นะครับคราวนี้ผมเคยเห็นแบบว่าใช้เกาะเกิดใช้เกาะเกิดเสร็จแล้วใช่ไหมซื้อเคียวมาหรือว่าใช้บัตรริเชียลอะไรอย่างเงี้ยเออ มันกดได้เหมือนกันนะ บัตรริชัวบัตรริชัวบัตรริเชียวเฉย โทษเห็นตัวยูเป็นอะไรตัว เอ บัตรริเชียวบัตรริชัวอะไรอะ มาทีว่ะคราวนี้ขอแบบ
ปีศาจ
ขอเลยขอเม้มเลยกูไม่เอาแล้วดาบตรงดาบแดง
กันเอง
ขอเม้มทันทีครับ สายฟ้ามาแล้วด้วย โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมไป ดู ก็มาดิ ก็มาดิในตอนที่เพื่อนผมมาก็มาดิ อืม ตอนที่เพื่อนผมมา
ฉันเหลือตัวคนเดียว
บวกกลับด้วย ตอนที่เพื่อนผมมาบวกกลับกันด้วย อติสวน มันว่ะมันว่ะ ฟึบฟึบเกี่ยวแล้วฟึบ
เลือดอสูรผลิบาน
ถ้าแต่เคียวเราแตกแต่ ใช่ไหมเออเคยเห็นอยู่นะเคียวแล้วกดอันเนี้ยก็ยังรอดอยู่นะครับ จบสักทีหลังๆไม่ค่อยได้เล่นเลยเออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Sinestrea สายคริที่เพื่อนๆขอเข้ามามันแรงในบางจังหวะจังหวะที่ เลือดเรา low ผม ulti สวนและเลือดเขาน้อยใช่ไหมแล้วเราติดคีในจังหวะนั้นแหละฝั่งตรงข้ามตายเลยนะครับเออ ชอบในตรงนี้แหละก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม